เนี่ยทางหมอบีไม่เคยบอกหลวงพ่อเลยว่าเขาได้เงินบริจาคมาเท่าไหร่
ตรงนี้ยังไงหลวงพ่อก็ต้องรู้อยู่แล้วเพราะว่าเลขาเนี่ยเขาเขามีรายงาน
ครับ
อืม
อ่ามีใบเสร็จที่ไปอ่ามีอะไรใบเบิกเงินอ่ะไปเบิกมา
ครับ แปลว่าก่อนหน้านี้คือยอดจำนวนเต็มเนี่ย อ่า หลวงพ่อทราบแต่พอช่วงพักหลังเนี่ยเลขาเพิ่งมาบอกว่ายอดจำนวนเต็มกับเงินที่หมอบีถวายหลวงพ่อเนี่ยมันไม่ตรงกันอย่างนี้เหรอ
ทราบอยู่แล้ว
ถูกต้องไม่ตรงกันนะ
ครับ อ่า
อืม
มีอยู่ประมาณกี่ครั้งครับที่เลขาแจ้งมาแบบนั้น
ประมาณสิบกว่าครั้งแต่
โอ้โฮ
แต่อันนี้อันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกนะเดี๋ยวเดี๋ยว
เท่าเท่าไหร่นะครับหลวงพ่อ
ก็ไอ้ที่เป็นยอดจริงๆเนี่ยมันก็ประมาณสัก สี่ห้าล้านอ่ะ
อืม แล้วหลวงพ่อมี
และยอดที่หายยอดที่หายไปประมาณเท่าไหร่
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คำว่าหายไป
คือ
คือลักษณะหมอบีทำงานก็อย่างที่หลวงพ่อบอกเนาะถ้าเกิดว่าเงินมาล้านหนึ่งเขาก็ออกไปทำโครงการแสนหนึ่ง
อืม
แล้วสุดท้ายเขาก็ส่ง report รายงานรายงาน
ครับ ๆ
มายังหลวงพ่อว่าใช้เงินไปยังไงบ้าง
อ๋อ
อ่าแต่นี่เป็นประเด็นที่บางคนไม่เห็นเลย
ครับ
ครับ
แต่เขาปฏิบัติอย่างนี้มาตลอด
อืม
ครับ
ซึ่งบางครั้งเนี่ยเงินไม่ได้มาที่หลวงพ่อเลย
ครับ
อย่างที่หลวงพ่ออธิบายให้ฟังว่าถ้าหากว่าเราไปไถ่ชีวิตโคกระบือมันก็ไปที่
ครับ
ที่วัวเลย
ไปนู่นเลย
แล้วแล้วตั้งแต่ครั้งแรกหลวงพ่อไม่ได้มีการตักเตือนทางด้านของหมอบีนะฮะ
อ่ะ หลวงพ่อเพิ่งมารู้เรื่องนี้จริงๆตอนปีหกเจ็ดนี่เองลูก
หกเจ็ด
คือจริงๆแล้วหมอบีเขาปฏิบัติอย่างนี้มาตลอดว่าแต่ว่าไอ้กรณีที่เขาถูกเหมือน ใช้คำว่าถูกร้องเรียนกันแล้วกันว่าเอ้ยถวายเงินหลวงพ่อไม่ครบ
อืม ครับ
อ่าซึ่งไอ้คำว่าไม่ครบเนี่ยเธอก็ต้องต้องเข้าใจนะว่าเออมันไม่ครบเพราะอะไร
ครับ
เพราะในแต่ละครั้งเขาก็ทำโปรเจกต์ แต่ไม่ใช่ว่าทุกครั้งมันจะขาดนะไม่ใช่หรอก
ครับ
อืม
แสดงแสดงว่าข้อมูลที่มีการบอกว่าหลวงพ่อเนี่ยรับรู้มาตลอดว่าโอเคมีการแบ่งกับหมอบีเจ็ดสิบสามสิบนี่แสดงว่าไม่ใช่เรื่องจริง
จะคิดอย่างนั้นเลยเหรอ